วิ่งแต่เช้าไปเอาตะกร้าไปเอาปู ไปซื้อส้มซื้อ
ไม่เป็นไรครับ มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดเสมอเวลาอบรม อย่างนี้นะครับอาจารย์เดี๋ยวเราสวิตช์มาใช้ตัว iWork ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คคนที่ set up เครื่องว่าจะทำไงถึงจะเปิดไอ้ตัว Xcode ได้นะครับ ตอนนี้เขาล็อกไว้หมดเลย เรากลับมาที่นี่เรา ปิด Xcode ไปก่อนก็ได้นะครับ คลิกที่ Xcode แล้วก็เลือก Quit นะครับ ถ้า Xcode อาจารย์ยังค้างอยู่นะครับอาจารย์ก็ Quit ออกไปได้นะครับ Xcode นะฮะแล้วก็ Quit ไป ตอนนี้เราจะสตาร์ตตัว Keynote ขึ้นมานะครับ Keynote จะเป็นตัวที่ อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ที่เหมือนเป็นแท่นเนี่ยครับอาจารย์ double click Keynote ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเครื่อง สีบรอนซ์มันจะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องสีขาวเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องไปเปิดที่แอปพลิเคชัน นะครับ คลิกไปที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมี Keynote ให้เลือก นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็คลิกเลือก Try All นะครับ ถ้าเป็นเครื่องสีขาว เลือก Try All แล้วมันจะให้ใส่ อีเมล address ก็ใส่สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ในแอปพลิเคชัน มันเป็นโฟลเดอร์ครับ ใช่ครับ อยู่ที่เนี่ยฮะที่แอปพลิเคชันแล้วก็เป็นโฟลเดอร์ แล้วเลือก iWork ขึ้นมาครับ เลือก iWork ขึ้นมานะครับ ถ้าเครื่องบรอนซ์เครื่องบรอนเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ มีเครื่องไหนเปิดไม่ได้ไหมครับ ถ้าเปิดได้อาจารย์จะได้หน้าตาแบบนี้มา Theme Chooser ได้ไหมครับ อันนี้คือถ้าอาจารย์เปิด Keynote ขึ้นมานะครับ มันจะมีตัว Theme Chooser ให้เลือกนะครับจำนวนหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น template นะครับสำหรับที่จะใช้ในการทำ Presentation ถ้าอาจารย์เอาเมาส์เลื่อนดูในแต่ละแบบนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างข้างในให้ดูนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างเห็นไหมฮะถ้าเลื่อนดูเนี่ยนะมันก็จะให้เลื่อนดูว่าตัวอย่างข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับ เราจะลองสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอาจารย์ข้างขวามือด้านล่างมันจะมีให้เลือก slide size ได้นะครับ ว่าสไลด์ที่สร้างเนี่ยจะเอาไซส์เท่าไหร่นะครับ 1024 1000 1280อะไรตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเลือก editorial นะครับ สมมติเราจะเลือกแบบสักอันให้เหมือนกันก่อนนะครับ อาจารย์เลือกอันที่เป็น editorial ที่เป็นรูปผู้หญิงเอามือปิดปากนะครับ เราเลือกอันนี้นะครับปึ๊บ ดับเบิลคลิกไปนะครับทีนี้ ใช่ครับพอเลือกมาปั๊บเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการแสดงนะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นแบบ default ก็คือโชว์ทีละสไลด์ไล่ลงไปนะครับ ในมุมข้างบนเนี่ยครับ ได้ไหมทีนี้ตรงวิวเนี่ยนะครับถ้าจะเลือกที่วิวเห็นไหมมันจะมีรูปแบบของการแสดงหลายแบบ แบบแรกที่เลือกอยู่เนี่ยคือ Navigator นะครับ เราคลิกตรงรูปวิว ถ้าผมเลือกมาที่ Outline เห็นไหมจะโชว์อีกแบบหนึ่ง Outline ก็จะเป็นข้อความนะครับไล่ลงมา ก็จะคล้ายๆ PowerPoint ถ้าจะว่าไปนะครับ Slide Only ก็โชว์แต่สไลด์นะครับ เราคลิกตรง View เนี่ยนะครับ View นะครับ หรือว่ามี Table หลาย ๆ อันแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้จะให้เหมือนกันก่อนก็คือเป็น Navigator นะครับ เลือกเป็น Navigator Navigator หมายความว่าทางด้านซ้ายมือก็จะมีตัวสไลด์นะครับ เหมือนกับเป็น สไลด์เล็กๆ ทางขวามือก็คือรายละเอียด ถ้าเราโฟกัสที่สไลด์ไหนก็จะโชว์รายละเอียดสไลด์ขึ้นมา สไลด์แรกนะครับ ในสไลด์แรกเนี่ย เราอยากจะได้รูปภาพแบบไหนนะครับ format แบบไหน อาจารย์ดูตรง Master นิดหนึ่ง ตรงนี้มันจะแตกต่างจาก PowerPoint PowerPoint เนี่ยสไลด์ Master มันคือ format ของสไลด์ แต่ตรงนี้เนี่ยสไลด์ Master มันหมายถึง รูปแบบของสไลด์ในแต่ละหน้านะครับ ถ้าอาจารย์คลิกตรง Master เจอนะครับ Master ตรงนี้ เนี่ยมันจะมี Master อยู่เนี่ยคลิกตรงนี้นะตรง Master เห็นไหมมันจะมีให้เลือกว่าต้องการแบบไหน เนี่ยต้องการแบบไหนนะครับ สมมุติว่าผมคลิกที่ Master นะครับ แล้วผมเลื่อนลงไป เราจะเอาอันที่เป็น photo นะครับ horizontal นะครับ คือเป็นรูปผู้หญิงปิดปาก คือมีรูปใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็คลิกเลือก มันจะเป็นแบบนี้ขึ้นมา สำหรับหน้านี้นะครับ ทีนี้พอเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ลักษณะก็คือว่า เราก็สามารถที่จะ เอาภาพมาใส่ได้นะครับ คือเอาภาพมาใส่เนี่ยอาจารย์เลือกตรงตัว media เจอไหมครับ ทางด้านขวามือจะมีเลื่อนแถบที่เป็น media อยู่ปุ่ม เนี่ยเราคลิกที่ media พอคลิกที่ media เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ไล่ดูอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ media ที่มีนะครับ สามารถเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่วิธีหนึ่งเรายังไม่เลือกจาก media นี้นะครับ อาจารย์ปิดไปนะครับ จัดสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาจัดเนี่ยมุมล่างนะฮะจะทำให้อาจารย์เลื่อนได้นะโอเค ผมจัดสักนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าบนสกรีนเนี่ยอาจารย์มีไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่านะครับ Teacher Event เจอไหมฮะเรามี Teacher Event อยู่ เรามี Teacher Event เนี่ยนะครับ อาจารย์ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Teacher Event มันเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จัดมันสักนิดหนึ่งอันนี้อาศัยความเป็นมือเมาส์ซะหน่อยนะครับ จัดสักนิดหนึ่ง ในตัว Teacher Event เนี่ยอาจารย์จะมีโฟลเดอร์นะครับ Key Pick นะครับ แล้วเราเลือกอันที่เป็นเราเลือกเนเธอร์แลนด์นะครับ เสร็จแล้วโทษทีเอาอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวมาเจออันนี้ อาจารย์เลือกอันที่เป็น Sustainability Photo Sustainability Photo นะครับ แล้วถ้าเรากดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นรูปให้เราเลือกนะครับ มันจะมีรูปให้เลือกหลายอันนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับมันจะมีรูปอยู่ อาจารย์หา forest เจอไหมครับรูปที่ชื่อว่า forest พอเจอ forest นะครับอาจารย์กดค้างไว้ที่ forest นะครับแล้วลาก เห็นนะลากนะครับ ลากไปวางตรงนี้ครับปึ๊บ จะวางให้แล้ว นะครับข้อดีก็คือว่ามันจะวางเป๊ะเลยไม่ต้องเสียเวลามาจัดอะไรแล้วนะไม่ต้องมาขยับอะไรก็จะอยู่ตรงนี้สวยงาม นะว่าเราลาก forest วางเสร็จ ได้แล้วนะครับ ทีนี้อาจารย์เลือก forest วางแล้วนะครับอาจารย์คลิกลงไปที่รูปนะครับ พออาจารย์คลิกลงไปที่รูปอาจารย์จะเจอ edit mask เดี๋ยวนะ edit mask นะครับใน edit mask ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับเริ่มต้นจากการที่ผมคลิกที่รูปมันจะขึ้นแท็บที่ว่า ขึ้นเมนูที่เป็น edit mask คลิกที่รูปก่อนนะครับแล้วคลิกตรงปุ่มที่ว่าเป็น edit mask อีกทีหนึ่งปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อาจารย์สามารถเลื่อนขยายรูปได้เห็นไหม ตอนนี้เลื่อนขยายแล้วเลื่อนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าอาจารย์เอา เมาส์มาวางบริเวณนี้มันจะเป็นรูปมือทำให้เราสามารถขยับรูปได้เห็นไหม อาจารย์ครับกรอบที่เห็นชัดๆนี่คือภาพที่จะเห็นจริง ขึ้นอยู่กับว่ารูปนี้ถ้าอาจารย์ถ่ายมาละเอียดเนี่ยอาจารย์ต้องการโฟกัสแค่ไหน เช่นเปิดมาแล้วให้เห็นแต่ฟ้าอย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างเงี้ย หรือว่าเปิดมาแล้วอาจารย์ต้องการให้เห็นตรงพื้นที่ที่เป็นต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ขอบมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขยับอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วแต่ว่าเลือกพออาจารย์เลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยคลิกบริเวณว่างอื่นๆ สไลด์ก็จะโชว์เป็นรูปแบบนี้ให้ นะนี่คือการจัดรูป อีกทีนะครับพอเราได้รูปมาเราคลิกลงไปที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า edit mask นะครับ เริ่มต้นจากการคลิกไปที่รูปหนึ่งครั้งนะครับแล้วคลิกที่ edit mask อีกครั้งหนึ่งจะสามารถขยับเนี่ยได้นะครับ แล้วก็เอามือเนี่ยมาเลื่อนได้เห็นไหมรูปมันจะใหญ่กว่า กรอบที่เป็นเส้นไข่ปลานี่คือกรอบที่โชว์จริงฮะอาจารย์ต้องการโชว์แค่ไหนก็มาวางอย่างเงี้ย พอเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับคลิกบริเวณว่างอื่นก็ได้ ถ้าสมมุติว่าในหน้าจอของอาจารย์มันดูเต็มเกินไปนะครับอาจารย์เลือก View Zoom แล้วเลือก Zoom Out มันจะหดลงมาเป็นไซส์แบบที่ผมทำนะ Zoom Out สักหนึ่งครั้งดูว่าพอไหมนะครับถ้าไม่พอก็ Zoom Out อีกทีก็จะหดลงมาเล็กหน่อยนะครับ ทำให้เราเซตตรงนี้ง่ายขึ้น โอเคได้ภาพแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อความตอนนี้คือตกแต่งภาพนิดหน่อย ใน iPad ก็จะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะทำงานคล้ายๆกัน ถ้าเสร็จแล้วเราจะ double click เขียนข้อความตรงนี้อ่ะ เราก็ นะครับ ในเขียนตรงนี้นะครับ เราเขียน how to be happy ใช่ไหม double click ไปจะก็คีย์ตรงนี้นะครับ อันที่สองด้านล่างนะครับ เราก็ double click ไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกนะครับผมก็คีย์ตรงนี้ลงไป เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ double click ก็ทำให้เราคีย์ข้อความลงไปได้ นี่ก็คล้ายๆการทำสไลด์ปกติ เราได้หนึ่งภาพแล้วนะครับหนึ่งภาพ ต่อไปเราทำภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองอาจารย์ก็มาที่กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ add new slide เห็นไหมกดเครื่องหมายบวกก็เป็นภาพที่สอง สังเกตว่า ถ้าเราคลิกที่ภาพไหนนะครับ มันก็จะมีกรอบเหลืองๆก็คือโฟกัสอยู่ ภาพที่สองถ้าเราคลิก เกิดอาจารย์เพิ่มภาพที่สองมาแล้วไม่เอา อาจารย์ก็คลิกเลือกภาพที่เราจะไม่เอาเนี่ย อย่างภาพที่สองเนี่ยนะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วก็กดปุ่ม delete ก็คือ delete ออกไปธรรมดานะครับ แต่เดี๋ยวเราเพิ่มภาพที่สองใหม่นะครับปึ๊บ ที่มันก็จะได้หน้าเจ๊คนนี้ออกมายิ้มใช่ไหมเราก็เปลี่ยนธีมซะหน่อย เลือกไปที่ Master นะครับ เลือก Master ที่ Master ตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจารย์เลือก Photo to Up เห็นไหม Photo to Up นะครับ ที่เป็นรูปเด็กผู้หญิงแล้วก็มีรูป